สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนครับผมนะครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่ว่าเข้ามาดูช่องนะครับต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมมา บันทึกวิดีโอนะครับนะครับอัดคลิปให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ชมนะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็ช่อง ต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับก็เป็นช่องเล็กๆนะครับเพิ่งสร้างมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ คนติดตามตอนนี้ก็พันสองร้อยกว่าคนแล้วนะครับผมดูมันเยอะนะพันสองร้อยกว่าคนนะครับ ก็ค่อยๆไปค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับผมค่อยๆขยับไปนะครับนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับนะครับในช่องของต้าเม็คโคสะเมิงนะครับ สำหรับผู้ที่กำลังทำทำนะครับพี่น้องนะครับทำช่อง YouTube อยู่นะครับผมนะครับ กับการเปิดสร้างรายได้นะครับของ YouTube มันได้รายได้จริงไหมเงินเข้าจริงไหมนะครับ ทำไปในอนาคตข้างหน้า มันจะมีเงินจริงไหมนะครับวันนี้ก็พูดกลับไปกลับมานะครับมันจะสับสนนิดๆนะครับเพราะว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับนะครับพูดไม่ค่อยเก่งและพูดไม่ค่อยได้ใจความเท่าไหร่นะครับแต่ก็ให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับจับประเด็นนะครับสิ่งที่ผมพูดนะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่คนที่ว่าจะมาพูดในหน้ากล้องแบบนี้นะครับก็ฝึกฝึกตัวเองด้วยนะครับฝึกตัวเองด้วยนะครับ ก็คือว่าวันนี้ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องทุกคนได้ฟังกันนะครับว่า YouTube ทำทำพันคน สี่พัน ชั่วโมงเปิดสร้างรายได้ มันได้เงินกี่บาทนะครับมันได้เงินจริงไหมนะครับนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนนะครับเผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการทำช่องทำช่อง YouTube นะครับพี่น้องนะผมก็ว่ามันก็ดีนะนะครับมันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับทำสิ่งที่เรารักแล้วก็ถ่ายทอดให้เพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันพัฒนาไปไกลแล้วนะครับมันไม่จำเป็นว่า เราต้องไปทำงานแบบนี้แบบนี้ต้องจะได้ตังค์นะครับ บางสิ่งโอกาสเราไม่ต้องใช้ เวลาว่างเหมือนผมตอนนี้คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับก็คือมาอัดคลิปให้พี่น้องๆทุกคนนะครับเป็นแรงบันดาลใจนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอรายงานอย่างนี้นะครับก็ว่านะครับคนอื่นเขาก็ทำช่องมาหมดแล้วนะครับทำช่อง YouTube เขาก็คุยให้ฟังว่าหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านคนดูได้ตังค์กี่บาทนะครับ คลิปเป็นยังไงบ้าง ได้เงินกี่บาทพันล้านซับได้เงินประมาณกี่บาทนะครับอันนั้นผมจะไม่พูดถึงนะครับ แต่สำหรับผมผมจะพูดในส่วนที่ว่าของตัวเองนะครับที่ทำนะครับ พันซับแรกนะครับที่ผ่านนะครับและว่าคนดูนะครับผมเลยมันจะมีของผมที่ขึ้นมาอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมี YouTube Studio นะครับที่ผมสามารถเข้าไปดู รายได้ของผมที่ผมเปิดสร้างรายได้นะครับว่าได้กี่บาทกี่บาทนะครับ ตอนนี้นับจากวันที่ผมเปิดสร้างรายได้มานะครับ ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วครับ สิบห้า สิบหกวันแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้า สิบหก วันนะครับ รายได้ของผมก็ขยับวันละหนึ่งดอลนะครับ ก็คือหนึ่ง สามสิบบาทนะครับ สามสิบบาท ผมเลยจะมาแชร์นะครับ ให้พี่ๆน้องๆให้ทราบกันเลยว่า คลิป คนมาดูประมาณเท่าไหร่นะครับ ถึงจะได้หนึ่ง หนึ่งดอลนะครับ คลิปผมในช่องผมคนดูก็ไม่ใช่เยอะนะครับ คนดูก็ไม่ใช่เยอะนะครับ ไม่ได้ดูเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ เฉลี่ยวันหนึ่งก็สี่ประมาณสี่ สี่พันนะครับ สี่พัน บางวันก็ห้าพัน บางวันก็สองพันนะครับ แล้วแต่วันนะครับ แต่เฉลี่ยเฉลี่ยมันจะอยู่ในเรทประมาณสองสี่พันถึงสองสามถึงห้าพันนะครับ คนดูของผมนะครับ ก็ตกประมาณวันละบาทนะครับ วันละบาทนะครับหนึ่งวันละวันละหนึ่งดอลนะครับ หนึ่งดอลนะครับ ก็แสดงก็แสดงว่านะครับ คนดูประมาณ ห้าพัน คนนะครับ เราจะได้หนึ่งบาท ถ้าผมถ้าคลิปของผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ สิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ ของผมที่ผมดูอยู่ทุกวันนี้ ถ้ารวมๆแล้วมันจะได้ประมาณหนึ่งบาทนะครับ ถ้าคนดูประมาณ ห้าพัน นะครับ ทั้งหมดนะที่ผมดูนะครับของผมเองนะ ก็หนึ่งบาท ก็ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสำหรับพวกที่ YouTube นะครับพวกพี่ๆคนที่เขาทำช่องเป็นยูทูบเบอร์ดังๆแล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขามีเงินซื้อบ้านซื้อรถ นะครับ แค่วันหนึ่งเขาลงคลิปแค่คนดูหนึ่งล้านคน คนดูหนึ่งล้านคนโอ้ ตังก็ไม่รู้จะพูดถึงเลยครับ หลักขั้นต่ำก็อยู่มันหมื่นสองหมื่นนะครับ ประมาณนู้นนะครับ ที่เขาพูดกันนะครับ ก็ประมาณนั้นจริงๆนะครับ ขึ้นอยู่กับคลิปด้วยนะครับ ในการคลิปยาวคลิปสั้นนะครับ คนดูนะครับ แต่ว่าเฉลี่ยมันก็อยู่ราวๆนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยมาบอกพี่ๆนะครับสำหรับผู้ที่อยากทำ YouTube นะครับ ผมว่าดีนะครับ มุมมองผมนะครับ มันเป็นสามารถเป็นเหมือน เราทำงานประจำไปนะครับ ก็ทำช่องของเราไป เหมือนผม คิดเล่นๆของผมนะครับ ทำเป็นเพื่อเงินเก็บตอนแก่ๆ ตอนแก่ตอนอายุเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สามสิบแล้ว เกิดวันในวันหนึ่งผมห้าสิบปีนะครับ ก็ยี่สิบปี ยี่สิบปี ผมคิดแบบเล่นๆของผมนะครับ วันละสามสิบบาทนะครับ ไม่ก็ไม่รู้วันละสามสิบบาท เดือน เดือนหนึ่งก็เก้าร้อยบาท อ่า ประมาณเก้าร้อยบาท ปีหนึ่งก็ สามพัน อ่า เก้าร้อยเก้าเก้า เดือนวันหนึ่งวันละสามสิบบาท เก้าร้อยเก้าเก้า อ่ะ เดือนหนึ่งก็หมื่นแปด ปีหนึ่งก็หมื่นแปดร้อยบาทครับ นะครับ ปีหนึ่งก็หมื่นแปดร้อยบาท สิบปีก็แสนแปด แปด แปดพัน ประมาณแสน ก็คิดง่ายๆครับ ผมเก่งทั้งที่เลขเท่าไหร่ ก็ยี่สิบปีก็สองแสนกว่าบาทแล้วครับ เราจะมีเงินเก็บในเราในการคิดเรทของผมคือเรท เรทวันสามสิบบาท เรทวันละสามสิบบาทนะครับ ไม่รวมคิดว่าคลิปผมจะวันข้างหน้าอ่ะมันดังก็ได้อ่ะมันดีขึ้นก็ได้ หรือโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ เราก็ไม่รู้ในจุดนี้ อาจฟุกทำไปทำมามีคนติดตามมี เอฟ ซี เยอะแยะนะครับ อาจมันเพิ่มขยับไปวันละร้อยบาทก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับนะครับ แต่เฉลี่ยณตอนนี้ก็อยู่วันที่สามสิบบาทนะครับ โอ้นะครับก็ฝากไว้นะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับผู้ที่อยากทำช่องนะครับ YouTube นะครับผมว่าดีนะครับมันก็มีหลายช่องทางนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube มันก็สามารถทำให้เรามีตังค์นะครับแต่เราแนะนำอย่างหนึ่งว่าเราอย่าพยายามไป เอาของคนอื่นมาทำนะครับพยายามทำคลิปของตัวเองดีกว่านะครับถึงแม้คนดูเราจะน้อย มันก็ได้ความภาคภูมิใจของเรานะครับดีกว่าเราไปก๊อปคลิปของคนอื่นหรือเอาคลิปของคนอื่นมาลงเป็นช่องนะครับเพื่อ เอา เรารู้สึกไม่ดีนะครับสำหรับตัวผมนะครับถ้าเราทำแบบนั้นนะครับสู้เราทำคลิปของเรา ให้คนดูมาดูเราทรงที่เขาชอบเรามากกว่าดีกว่านะครับดีกว่าเราไปเอาคลิปคนอื่นมาทำนะครับก็เห็นหลายคลิปแล้วที่ว่าเราดูเข้าไป ถามว่าทำได้ไหมผมทำได้ไหมผมก็ทำได้นะครับแต่ผมไม่ทำนะครับ ขอทำแบบของตัวเองไปดีกว่านะครับหนึ่งมันก็แสดงตัวตนให้เขารู้จักตัวตนของเราด้วยนะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งที่ผมประกอบอาชีพตรงนี้นะครับที่ผมทำอยู่กับช่องรถขุดนะครับรถรถแมคโครรถดำรถเนี่ยเพราะผมว่าอีก สี่ห้า ปีวันข้างหน้าผมก็ต้องไปทำอาชีพนี้นะครับสิ่งที่ผมใฝ่ฝันไว้นะครับผมเก็บตังค์นะครับมันก็จะเป็นแนวทางเป็นช่องทางของผมเพื่อผมจะ ทำช่องขึ้นมาเพื่อจะ กับเกี่ยวกับธุรกิจของผมนะครับในวันข้างหน้านะครับ ก็คลิปนี้ก็มี ให้พี่ๆหายสงสัยกันนะครับว่า คนดูของผมประมาณพันคนนะครับผ่านซับผ่านอะไรมาเรียบร้อยนะครับพันซับนะครับสิบชั่วโมงเรียบร้อยแล้วผมเลยมาบอกว่า เฉลี่ยนะครับ คลิปน้อยๆประมาณสี่ห้าพันคนเขาดูคลิปผมนะก็จะได้ประมาณหนึ่งบาทหนึ่งดอลนะครับก็วันละสามสิบบาทนะครับพี่น้องมันก็ดีใจเป็นอีกอย่างหนึ่งครับเราอย่างน้อยเราหาเงินโดยที่ว่าวันได้วันละสามสิบบาทสามสิบบาทสามสิบบาท มันก็ถือว่าดีนะครับผมก็ว่ามุมมองผมก็ว่าดีนะตอนนี้ผมก็มีเงินเงินในบัญชีอ่าเกือบพันกว่าแล้วครับนะครับทำช่องมานะครับ ก็ดีใจนะครับอย่างน้อยก็มีเงินนะครับคำว่าเงินนะครับ เพราะทุกวันนี้เราต้องใช้เงินในการประกอบอาชีพนะครับนะครับผมเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดนะครับ ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่อยากทำช่องหรือมีปัญหาในการทำนะครับอันนี้ผมก็เป็นการศึกษาด้วยตนเองทุกอย่างนะครับในการทำช่องนะครับติดขัดเรื่องทุกอย่าง แนะนำสอบถามมาได้นะครับถ้าพี่ๆคนไหนสงสัยนะครับแต่วันนี้ก็มาเฉลยแล้วนะครับว่า หนึ่งดอล คนดูประมาณเท่าไหร่นะครับในส่วนของคลิปของผมนะครับไม่ได้เกี่ยวของคนอื่นนะครับหนึ่งดอลนะครับวันหนึ่งผมหาเงินได้วันละสามสิบบาทคนดูก็เฉลี่ยวัน สามพัน ถึง ห้าพัน คนเนี่ยนะครับผมจะได้สามสิบบาทนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับผมเพื่อทุกคน ไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะครับก็หวังว่าสำหรับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆคนที่กำลังหัดทำนะครับเพื่อจะมีรายได้นะครับผมก็เพิ่งทำนะครับนะครับมันก็ไม่มีคำว่าสายนะครับถ้าเราจะทำนะครับผม ก็หวังว่าสำหรับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับพรุ่งนี้เราก็เจอกันที่รถแมคโครนะครับจะไปถ่ายรถแมคโครเหมือนเดิมนะครับผมชอบก็ต้องถ่ายสิ่งที่ชอบถึงแม้เราก็ค่อยฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่เก่งหรอกครับว่า จะถ่ายให้มันเหมือนมืออาชีพเขาเราต้องใช้ประสบการณ์เราค่อยๆทำค่อยๆทำแล้วก็ค่อยแบ่งปันไปนะครับมันจะเก่งเองนะครับไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าเม็คโคสะเมิงนะครับ อีกช่องทางหนึ่งคือเพจนะครับต้านะครับเข้าไปดูได้เลยครับคลิปฮาสนุกสนานครับคลิปสั้นๆนะครับผม ครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับลืมบอกครับผม อุปกรณ์เสริมครับผมเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ